สวัสดีค่ะ วันนี้เราเจอกันในคลิปที่สองนะคะ เอฟ ซี ต่อจากคลิปที่เราพาเดินชมสวนนะคะ คลิปนี้เราจะพา เอฟ ซี ทุกท่านมา ดูแม่น้ำแควนะคะ แควแควเนาะ พี่พี่คนสวนเขาจะพาเราเดินไปดูนะคะ เอฟกันนะคะ อันนี้เป็น เป็นแม่น้ำนะคะ มีการร่องเรือด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็นี่นะคะภาพ
โมจิอันนี้พนักงานชื่อโมจิ
อะไรนะคะ
โมจิพนักงานป้าโมจิ
อ๋อ
จะตอบทางป้าอยู่นี่ครับ
ค่ะ
ทางป้าโมจิ
นี่นะคะเป็นแม่น้ำ
เดิน
เป็น อันนี้สะพานข้าม
วัดทุ่งกระจ้า ทางวัดทุ่งกระจ้าครับ
อ๋อ สะพานวัดทุ่งราชย่านะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รากราชย่านะคะ เอฟซี
มีดอกไม้นี่จะสวย เรือผักละมีดอกเยอะ เดินไปด้านนี้ นี่ครับเรือที่ถ่ายรีวิว เรือที่พร้อม
อ๋อ มีเรือ
ครับ
อันนี้มาทำอะไรกันคะนี่
เนี่ยแหละผมก็บางทีก็กางเต็นท์อันนี้ก็นั่งเรือที่ถ่ายรีวิวไงมีลูกค้าในเสื้อที่พร้อมเรือสี่วาครับลำนี้
อ๋อ
ปกติเขาจะหาปลาลอยลิ้นอะไรเงี้ย
อืมมีเรือ
ที่หลักหาปลา
มีเรือพา เขาเรียกอะไร พาท่องเที่ยวเดนดูรอบๆแม่น้ำใช่ไหมคะดูดูบรรยากาศเนาะ
บรรยากาศ แม่น้ำ เนี่ยมีเรือสองลำ น้ำเล็กไว้หาปลาเนี่ยมันจะโคนที่จะตัดส่วนไม้มุมนี้ไงมีดอก
อ๋อ นี่นะคะเราลงมาก็ยังมองเห็น
ซากุระ
เอ่อ ศาลา เขาเรียกศาลาหรือเรียกบ้าน
ศาลเจ้าศาลเจ้าเจ้าญี่ปุ่น
อ๋อ เขาเรียกศาลเจ้านะคะ ขออภัยนะคะ เอฟ ซี เขาเรียกศาลเจ้านะคะ ที่ที่เขามาขอพรกันเนาะ
นี่ไงดอกซากุระด้านบน
มีซากุระด้วย
ใช่
อยู่ริมแม่พี่ถ้าหน้าฝนนะ น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยปะ
ถ้าเดือนหน้า ปีกายเนี่ยน้ำท่วมอย่างนี้ทีนี้
โอ
ปีละครั้งปีนี้ไม่มีดัง
้ ค่ะ ปีนี้ยังยังไม่ถึงหน้าฝนเนาะเป็นแม่น้ำแควใหญ่
ดัง บุรี ตั้งอยู่จังหวัดกาญจนบุรี
นะคะ
วัดย่าตรงข้ามวัดทุ่งวัดย่าไง
อืม
ตรงข้ามวัด
ที่เรามองเห็นฝั่งตรงข้ามเป็นวัดนะคะ เอฟ ซี เป็นวัด
เนี่ยผมก็จะนั่งโต๊ะอยู่นี้ตามเพจนี้ครับโต๊ะตัวนี้ผมยกให้หลานนั่งมานั่งชมวิวที่บรรยากาศ
อืม เออ พี่เขามานั่งพามานั่งชมวิวนะคะ
นี่ เนี่ย วิว
ดูบรรยากาศนะคะ
เนี่ย
ก็จะมีเรือ
เนี่ย
วิ่งผ่านไปผ่านมาไหมคะ
ครับไม่มีลูกค้าเช่าค่ารีวิวคิดเป็นท่านละสามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งท่านเพราะช่วงนี้น้ำมันแพง
อืม ค่ะ
ถ้าไปเที่ยวละร้อยสองร้อยพี่พี่ก็เจ๊งนะดิ
ค่ะ <chuckles>
ถ้าไปเมืองกาญหนึ่งพันห้าร้อยบาทสองท่านนะครับถ้าไปเมืองกาญ
ค่ะ
วิ่งไปถ่ายรีวิวเดียวไปส่ง
เนี่ย อืม ถ่าย ด ร เขาเรียกอะไร ดู
เออดูวิวชมนกวิวธรรมชาติดูหาด
รอบ ๆ รอบ ๆเนาะ
เนี่ยตอนนี้เหมือนปลาจะติดอีกแล้ว ผมลงปลาไว้นะครับ ที่เห็นนะครับคุณขยับ
อืม <chuckles>
ลงปลากด
อ๋อ เหมือนน้ำไหลแรงเลยนะพี่เนาะ
เช้าผมหาปลา ผมมีที่หาปลาไงผมขับเย็นก็จะไปหาปลานี่แหละ
ไม่ตรงนู้นน้ำไหลมาจากไหนคะ?
น้ำนิ่งก็น้ำเขื่อนศรีนครินทร์
อ๋อไหลมา
ปล่อยเขื่อนปล่อยมา
ไหลมาตลอดเลยเนาะ
แต่ว่าเรือเล็กผมไปทำทะเบียนนึกว่ามันจะเรียกผมเป็นหมื่นผมบอกผมไม่ถึงครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี
<chuckles>
โอ้มันเรียก
ก็ตรงนี้เป็นที่ลงเรือ
โดสไลเดอร์สไลเดอร์
อ๋อ เป็นเล่นน้ำได้ใช่ไหมคะ
สไลเดอร์เด็กเล่นน้ำได้มีเครื่องชีพพร้อม
อ๋อ
มีใบอนุญาตไม่มีใบผมไปขับเรือหรอกเดี๋ยวนี้ก็เช็คใบอนุญาตว่าไม่มีใบมันจะไม่ท้ายเปล่า
ถ้า ค่ะ ค่ะ คือของที่ resort เนาะ ที่ resort
ผมเองของส่วนตัวอันนี้ส่วนตัว
อ๋อ อันนี้อันนี้ทำขึ้นมาส่วนตัว
เรือผมเอง
ไม่ แต่ว่าพี่ก็ดูแลสวนให้กับ resort ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับส่วนนี้ส่วนอันนี้ยามว่างก็ขับเรือมีลูกค้าผมก็จะขับเรือ
อืม เป็นอาชีพเสริม
ถ้าเมารับก็ไป
เป็นอาชีพเสริมของพี่เขานะคะทุกคน
อาชีพเสริม
อันนี้เราก็จะมองเห็นสะพาน คือที่เราพักอะอยู่ติดถนนนะคะ อยู่ติดถนนเนาะ
เรือลำนี้สี่วาแล้วครับแปดเมตรนั่งได้สามคนสี่คนเที่ยวที่พร้อม มีใบอนุญาต
ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดนะคะ
ทุ่งอนุญาต
ก็บรรยากาศดีนะคะ ช่วงเช้า ๆ ถ้าหน้าหนาวนี่คงหนาวเนาะพี่เนาะ
ก็หน้าหนาว
มีต้นไม้
ปกติผมจะไปพาเพื่อนไปกางเต็นท์ที่ไรไร่
อืม
มีเต็นท์ให้เช่าไง
มีซากุระ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ เย็น
ถ้ามีลูกค้าอยากไปกางเต็นท์ตกปลา
เอฟ ซี คะ พี่คนที่ดูแลตรงนี้เป็นคนไทยนะคะ แต่พูดภาษาญี่ปุ่นได้
ภาษาอังกฤษได้
เออพี่
อืม นี่ครับ
ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยค่ะ
นาไมวะ นันเดสกาคุณชื่ออะไร
เออ <laughs>
อ่า พอถ้าฝรั่งมาก็ how are you what are you
เอ๋ย
อืม my name is
ภาษา ภาษาอังกฤษยังพอฟังได้นะคะภาษาญี่ปุ่นต้องไปเรียนนะคะเอฟซี
อืม ได้ ใช่ครับต้องเรียนครับ
<chuckles>
ดู ดู Google Map ก็ได้เราพูดไปมันก็จะขึ้นตามภาษานี้
เออ ค่ะ ก็คือพี่เขาดูแลนะคะ ถ้ามีคนญี่ปุ่นหรืออะไรมาอย่างงี้เนาะ เขาก็จะต้องสื่อสาร นะคะ เอฟ ซี อันนี้มีชูชีพด้วยนะคะ เวลาเราลงเรือ
ก็ตามเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสามศูนย์หนึ่งแปดเก้าสองสี่เจ็ด
อืม มีใครสนใจนะคะ
มาไปถ่ายรี
ถ้าถ้าจะมาถ่ายรูปรีวิวดูแม่น้ำนะคะ
นั่งเรือ
นั่งเรือก็ติดต่อพี่เขาได้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็มาดู อ่า
พิพิธภัณฑ์
พิ พิพิธภัณฑ์ของคนญี่ปุ่นนะคะ
ดูแลเป็นมูลนิธิไงสาธารณะ
ค่ะ อ๋อ เป็นมูลนิธิใช่ไหมคะ
ตรงนี้เป็นโควิด
ค่ะ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ถ้าได้เห็นรูปภาพหรือเคยมาแล้วก็คงจะ เนาะ ก็คงจะรู้นะคะ แต่อันนี้เราเพิ่งมาครั้งแรกนะคะ เอฟ ซี ก็จะมีรูป
นี่เพจนี้
บ้านมีอะไรด้วยนะคะ
นี่ไงเพจนี้
ติดต่อพี่เขาได้นะคะ มาล่องเรือ มาล่องเรือชมบรรยากาศ เอ่อ แม่น้ำแควใหญ่นะคะ ถ้าฝ-ถ้าหน้าฝนน้ำจะขึ้นมาตรงถึงที่เรายืนตรงนี้เลยนะคะทุกคน
เดือนสิบสองโน่นเดือนธันวา
อ๋อที่เขาปล่อยน้ำมาใช่
เดือนธันวาโน่นปีนี้ยังปีนี้ยังไม่เปิด
ก็มาฟังเสียงนก เสียงอะไรนะเมื่อกี้
ชมนกวิวธรรมชาติไปไปหาด
อา
ครับเล่นน้ำที่หาดไงมีหาดน้ำลงปุ๊บจะมีหาด
ค่ะ มีเสียงนกด้วยนะคะ เอฟ ซี เป็นธรรมชาติอีกธรรมชาติหนึ่งนะคะ เราพาทุกคนดูแค่สวนในกรุงนะคะ วันนี้เรามาดูสวน สวนต่างจังหวัด
แล้วก็เดี๋ยวดูอย่างหนึ่งให้ดูกามช้างแมงมอส
คือยังไงนะคะ
เป็นของที่หาดูได้ยาก เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอยู่ในโทรศัพท์นี้ให้ถ่ายรูป
อ๋อ
กามช้างแมงมอส
อยู่ที่ไหน อยู่ที่นี่ด้วยเปล่า
อยู่ในน้ำ <laughs> อยู่ในเนี้ย ผมมาไว้บ้านพี่ชายแต่ผมยังไม่ได้ขายขายก็รวย
อืม
กามช้างแมงมอสเดี๋ยวให้ถ่ายรูปไปครับ
ค่ะ
ใครอยากสนใจผมขาย
อืม ได้ยินเสียงธรรมชาติไหมคะ เอฟ ซี ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไป ด้านบนนะคะ ไม่ใช่ธรรมชาติในเมืองกรุงนะคะทุกคน อันนี้น่าจะร่มรื่นมากเลยเนาะ คือถ้าแดดก็คงจะ ไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เอฟ ซี
นี่ไงนี่คืออันใหญ่
นี่นะคะ ดอกชบาสวยมากเลยนะคะทุกคน เราจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เป็นหอระฆังนะคะ ตรงเนี้ย เมื่อกี้ไม่ได้ให้ดู มี
แล้ว
เอ่อ
ก็จะมีหอระฆัง
มีโต๊ะ มีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนได้ด้วยนะคะ
นะครับเราจะมีระฆังมีระฆังหอระฆัง อย่างนี้นะครับ
เนี่ยพี่เขาพาขึ้นไปดูหอระฆังนะคะ
ครับหอระฆัง
มีที่นั่งพักผ่อนเยอะมากเลยนะคะ เราจะกลับขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เอฟ ซี อันนี้เราเดินลงมาเป็นชั้นกลางนะคะ เมื่อกี้ก็เป็น เป็นชั้นของแม่น้ำนะคะ คลิปนี้เราพาทุกคนเดินดูธรรมชาตินะ อ้าวหลงทาง <laughs> เราพาทุกคนเดินดูธรรมชาตินะคะ เอฟ ซี เป็นพิพิธภัณฑ์ของคนญี่ปุ่นนะคะ ไม่รู้หลังบ้านพูดถูกหรือเปล่าเนาะ แต่เมื่อกี้พี่เขาบอกเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ นี่นะคะ คลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลนะคะ ขอลงไว้แค่นี้ เอ่อ ฝาก เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ